กองทุนพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่มีมูลค่าหมื่นล้านหยวน หรือประมาณ 47000 ล้านบาท ได้เริ่มการลงทุนใน “เซี่ยงไฮ้”แล้ว ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินของจีน เมื่อเดือนกันยายน 2567 จีนก่อตั้งกองทุนดังกล่าวขึ้น ซึ่งคณะกรรมการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี “เซี่ยงไฮ้”เปิดเผยว่า เทศบาล “เซี่ยงไฮ้”ลงทุนก่อตั้งกองทุนนี้ขึ้น โดยมีระยะเวลา 15 ปี และหากต้องการขยายเวลาสามารถเพิ่มอีก 3 ปี โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะกระตุ้นความเชื่อมั่นทางการลงทุนในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระยะแรก เร่งการประยุกต์ใช้ผลงานด้านนวัตกรรมในแนวหน้าให้เป็นกำลังผลิตใหม่ที่มีคุณภาพสูงให้เร็วขึ้น นับตั้งแต่เมื่อปี 2555 เป็นต้นมา ในทุกๆปี “เซี่ยงไฮ้”ได้จัดการประกวดนวัตกรรมและการพัฒนากิจการนานาชาติ พัฒนากิจการใน “เซี่ยงไฮ้” เสนอแพลตฟอร์มให้กับโครงการต่างๆ เช่น ชิปเรดาร์ หุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่มีโมเดล DeepSeek ขนาดใหญ่ในตัว และกล้อง AI ความละเอียดสูงพิเศษที่มีรายละเอียดพิกเซลมากกว่า 100 ล้านพิกเซล เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ทีมงานขนาดเล็กและขนาดย่อมหลายรายที่ชนะการแข่งขันดังกล่าว ต่างได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนนี้